เรียนดี มีความสุข โดยโรงเรียนบ้านเขื่อน เขื่อนศึกษาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต สาม มีการนำนโยบาย สพฐ มาขับเคลื่อน พัฒนา เพื่อเตรียมความพร้อมในภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน โรงเรียนบ้านเขื่อน เขื่อนศึกษาคาร มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ รอบบริเวณโรงเรียน ซึ่งมีการติดตั้งป้าย สัญลักษณ์จราจร การปรับปรุงพื้นที่บริเวณ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ การตัดตกแต่งกิ่งไม้ที่แห้งตาย เพื่อให้ไม่ให้เกิดอันตรายต่อนักเรียน การปรับปรุง สุขาดี มีความสุข การรักษาความสะอาด สุขภัณฑ์ โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ และมีการซ่อมแซม บำรุงประตู ช่องระบายอากาศ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และการจัดวางสิ่งของต่างๆ ให้เป็นระเบียบ เพื่อความสะดวกและความปลอดภัย การเสริมสร้างความปลอดภัยของอาคารเรียน โดยมีการซ่อมแซมให้กลับมาพร้อมใช้งานที่เอื้อต่อการเรียนรู้ การปรับปรุงภูมิทัศน์ในห้องเรียนในระดับชั้นอนุบาล และระดับชั้นประถมศึกษา การจัดมุมต่างๆในห้องเรียน เพื่อให้เป็นห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ และห้องเรียนแห่งความสุข และนอกจากนี้ โรงเรียนบ้านเขื่อน เขื่อนศึกษาคาร มีการจัดประชุมบุคลากรครูในสถานศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการศึกษาในช่วงเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีการประชุมผู้ปกครอง เพื่อแจ้งแนวนโยบาย แนวทางการปฏิบัติ ให้ผู้ปกครองนักเรียนทราบเกี่ยวกับการจัดการศึกษาในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ความปลอดภัยของรถรับส่งนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียน เรียนดี และมีความสุข โรงเรียนบ้านเขื่อน เขื่อนศึกษาคาร มุ่งหวังที่จะพัฒนาให้ผู้เรียนเรียนดี มีความสุข ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน